ครับ
ชมการแสดง
ค่ะ โรงเรียนบ้านตรงต้นมาที่ชุดการแสดง สวัสดีปีใหม่นะคะ อ่ะมาลูก อ่ะรุ่นนี้คือสิบไห้ดอกเนาะอ่ะมาลูกใครใช้ไม้ลูก
หนึ่งสองสาม ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของในนักเรียนโรงเรียนบ้านตงต้นค่ะ วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลงพรปีใหม่ให้กับทุกท่านฟังค่ะ ขอเชิญรับฟังค่ะ สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านลื่นลม อย่าทำนี้แปลงนี้ชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาหลวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาหลวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเรา ท่านลื่นล้ม อย่าทำดีแปลมปีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปลวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปลวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เชิญ หนึ่ง สอง สามขอบคุณค่ะ